สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูว่ามาดเจอตัวอะไร <laughs> มาดูกันค่ะว่าเจออะไร ตัวอะไรเนี่ย นี่เทาๆค่ะ นี่มันแอบอยู่ตรงนี้ ตัวอะไรเนี่ย อยู่มุมนี้เข้าไปดูชัดๆสิ ว้าย หอยทากตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ ตัวเบ้อเริ่มเลย ว้ายเขากินอะไรเป็นอาหารคะเนี่ย มีมดไต่อยู่เยอะแยะเลย <laughs> หอยทาก ไหนดูใกล้ๆสิว่ามีตัวเลขไหม <laughs> เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมคะเพื่อนๆ เห็นอะไรไหม <laughs>